วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox ใน map เบสบอลนะฮะผมไปลุยกันเลย มานะฮะคุณซันคุณคิดว่า map นี้มันความยากระดับไหนฮะ
ยากมากครับ
จริงจริงขนาด part แรกยังเล่นปั๊บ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 ก็ไม่เล่นแล้วฮะ โอเค โอ้โหโอ้ยเฮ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 ้ยเดี๋ยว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 เคยเห็นมีคน port part 2ผมมาเยอะมากๆเลยนะฮะ แต่ไม่ได้เล่นสักทีนะฮะ เพราะเนื่องจากว่ามันมีหลายเกมไปเนาะแล้วก็ เอ้ยเอ้ยนี่เรียบร้อย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค โอ้โห โอเค เราสามารถฆ่าคนได้แล้วนะหนึ่งคน คุณซันคุณอยู่ไหนฮะ
อยู่ตรงนี้ครับ
อยู่ตรงนี้ อยู่นี้แล้วอยู่ไหนอะครับ
อยู่แถวตรงกลางครับแถวตรงกลาง
ผมส่งบอลไปหาคุณได้ไหมเอ้า ผมส่งบอลไปหาคุณ
ได้ครับได้ นะผมส่งอยู่ข้างคน
คุณยาคุณยาครับผม คุณยาคุณยาคุณยาครับคุณซัน
ครับครับ อุ้ย
เอา
อะ
เราไม่ได้ เรายังไม่ได้นี่นะฮะ เรายังไม่สามารถได้ทำการตีบอลนะฮะตอนนี้เฮียดิ ตอนนี้ตีกันอยู่สองคนนะฮะ โอเค เฮ้ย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 อึ้งโอเค ชึบชึบโอ้โห โดนเลยเรียบร้อย เอาอันไหนซัน คลาสสิก
เอาอันแรกเลย
ทำไมมันชอบเรียกอันแรกกันวะซันถามหน่อยดิ
เออเพราะว่ามันคลาสสิกอะคือแบบไม่มีทีมอะ
ไม่มีทีม โอเค โอเค
ยังฆ่าได้เยอะ
มันจะได้ค่าได้เยอะๆ เข้าใจละ คือถ้าเราเล่นเกมนี้ไม่ได้นะผมเราก็สามารถถามคุณซันได้นะฮะ คุณซันเขาตอบได้หมดทุกๆข้อเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้คุณซันนะครับผมเป็นคนบังนะฮะ ผมจะยึดป้อมประกันคุณซันนะครับผม ได้ไหมฮะ โอเคตอนนี้เราต้องกันไว้นะฮะ
ๆได้ครับได้
ผมจะยึดอำนาจคุณซันมานะฮะ <laughs> เฮ้ยใกล้มากใกล้มากใกล้มาก โอเค เฮ้ย ไปไหน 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 จะโดนไหมเอ่ย ตอนนี้ ผมจะโดนหรือเปล่าเนี่ยคุณซัน ผมไม่อยู่ใกล้คุณดีกว่า
ไม่ไม่ไม่ได้
เดี๋ยวคุณตายแล้วผมจะชิบหาย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ เฮ้ย เอ็งกดอะไรอะซัน
กดโลก
Q กด Q เหรอ เฮ้ย Q โอ้ Q อยากลองกด Q ดูบ้าง <laughs> เออโห มาดูกันนะฮะ ตอนนี้เราดูคุณซันกันดีกว่านะฮะ เอ้าทำไมคุณบั๊กครับ อ๋อ มันเตรียมตัววิ่งนะฮะตอนนี้ คุณซันคุณอย่าแพ้นะฮะ ความหวังอยู่กับคุณ เอาเลย แหมสิ่งเข้าไปครับ นี่ผมมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะฮะ ตอนนี้ผมยังไม่สามารถมองหาคุณซันได้นะฮะ ว่าคุณซันอยู่ไหนนะฮะอุ้ย อ้าวซันเองตายเหรอ
นี่ รอปอฆ่า
อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ โอเค ชึบ ชึบ เฮ้ย เอ้ย โอเค เออ โอเค ฮึชึบ ฮึชึบ จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โห ทุกคนซันเล่นโคตรเก่ง นี่ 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 โอ้โห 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 โอ้โหโอ้โห โอ้โห คุณซันคุณไปแค้นใครมาฮะ เอ้า คุณแพ้ได้ไงฮะ
โหดเกินครับ
ฮะ
เขาโหดเขาโหดครับ
เขาโหดคุณโหดกับผมอีกครับผมมันเพิ่งมือใหม่ครับคุณค่าได้โอ้โห1,900เลยฮะนี่เหนือกว่าอีกนะฮะ ดูผมนี่ฮะ5ได้แค่5คนเองผมน้อยกว่าคุณซันโอเค กด F คือเป็นการบล็อกโอเคอยู่ไหนอยู่ไหนโลกอยู่ไหนโอเคตายไปแล้วหนึ่งนะฮะตอนนี้ เราจะต้อง ตายหรือไม่ตายครับคุณซัน
เราต้องรอดครับ
เราต้องรอดหรือเปล่าเฮ้ย แม่เฮ้ยตกใจหมดเลย <laughs> มาหลัง มาหลังโอ้โห นะครับดูคุณซันต่อ อยู่ไหน P E P นี่จะละโอ้ข้างบนนี่รู้สึกว่าจะเป็นที่ไหนสักที่หนึ่งนะฮะ คลิปนี้เหมือนเรามาดูคุณซันเล่นนะฮะ โดนล่อหลังเฉยเลยนะฮะตะกี้โอเคตอนนี้เราก็ ดูคุณซันไปก่อนนะฮะ Blade Ball เนี่ย Blade Ball เนี่ยมันย่อมาจากอะไรซัน
ตีบอล
ตีบอลนะฮะเป็น
เป็น
challenge ตีบอลชึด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 โอ้โหโอ้โหหูเดือดมากเฮ้ย เฮ้ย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  เอาแล้วครับตอนนี้คุณซันนี่นะฮะ ฆ่าคนได้เยอะมากๆเลยนะฮะตอนนี้ โอ้1,013 คน ผมน้อยสุดเลย ผมไม่เคยชนะเลยนะเนี่ยคุณซันคุณปล่อยให้ผมชนะบ้างได้ไหมฮะคุณอ่อนให้ผมหน่อย
แต่ตอนนั้นผมไม่ได้ฆ่าคุณเลยนะครับ
อ๋อเหรอแต่ว่าคุณเล่นเก่งมากแล้วสเปกเตอร์มาดูซันอยู่นะฮะ อู้หู โจโจ้ชนะ เฮ้ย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 เก่งอ่ะเก่งว่ะเฮ้ย ตบมือให้เลย <laughs> คุณรู้ไหมว่าใครเลือกสองทีม
คุณครับ
ทำไมคุณถึงรู้ครับ
เพราะคุณถาม
อ้าวรู้ได้ไงวะรอ starting game โอเค ผมจะไม่โดนง่ายๆนะฮะตอนไปนี้ผมจะรอบคอบแล้วนะฮะโอเค เราจะต้องดูลูกโอเคเฮ้ยเอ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 ้ย ตรงมาแต่ไกลเลยตรงมาแต่ไกลเลยอึ้งโอเค เออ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  ลบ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 คุณซันคุณใหญ่โยนมาหาผม
ผมไม่โยนหาคุณครับ
ทำไมครับ
คุณเป็นเพื่อนผมครับ
อ๋อโอเคผมก็ไม่โยนหาคุณเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ย ไปกดคลิกขวาเฉยโอ้ เฮ้ยไม่รอดอ่ะ คุณโหลดโปรมาป่ะเนี่ยฮะคนข้างล่างฮะ
ผมไม่ได้โลดนะครับ
ไปไหนฮะคุณจะไปไหนฮะโอ้ถ้าคุณไม่ฆ่าผมผมก็ไม่ฆ่าคุณดีกว่าคุณซัน
ครับ ผมแหลกเลย
เอ้าอย่าเพิ่งแหลกสิ
แล้วผมอยู่นิ่งแล้วผมไม่เดินละเดี๋ยวผมแหลก
โอเคเฮ้ยเอ้ยไอ้ซัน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  โอ้โห โอ้โหนี่นะฮะเราสามารถกดดูรอบ360องศาได้นะฮะซันซันซัน
เออเออ
ซันมีสติอยู่ อึ้ง โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค รอดไปแล้วคนหนึ่งเหลืออยู่2คนสุดท้ายนะฮะตอนนี้ เราจะมาดูกันนะครับว่าระหว่างคุณซันกับคุณอีวี่นะฮะผม มาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นคนร่วมเป็นคนสุดท้ายอุ้ยคุณ อุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อุ๊ย
เฮ้ย
ใช่
สุดยอด ตบมือให้เลยครับคุณซัน คุณเก่งมาก ผมอยู่ใกล้คุณเดียวฮะ โอเคโค้ช Starting Game มาแล้ว ผมอยู่หลังนี้ดีกว่า ผมจะได้ไม่ต้องเป็นจุดศูนย์ผมจะได้ไม่ต้องเป็น คนที่คอยบัง จึ๊บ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  โอเค ตอนนี้มีคน โดนไอซันยิงอยู่นะฮะ โอเค
ผมตายเลยนะครับ
ฮะตายแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยทำไมตายไวจัง
อะไรครับ
อ๋อโอเคโอเค
วันมาเนี่ยโอ้โหโอเคได้เลย
มันงั้นเดี๋ยวเครื่องเองพังผมจะลองชนะผมไม่เคยชนะเลยนะเล่นเบสบอลเนี่ยเพราะมันยากมากๆเฮ้ยโอเคโอเค
คือถ้าตัวนายแดงคือนายต้องดูบอลด้วย เพราะว่าบอลจะมาหานายก็คือถ้านายขึ้น
ฮะ
ออร่าแดงรอบตัวเนี่ยอย่างเงี้ยคือบอลมาหานาย
โอเคเรียบร้อย คลิกไม่ติดอ่ะโอเคแล้วทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะผมเกมนี้แบบนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับใครที่อยากให้มี Ep3 ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ